ギアセカンド。
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มารีวิวไคโด EX นะ ก็อยากทำ ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ก็นี้ก็เมื่อแปดสิบพอดีพอดี ในวันศุกร์ที่ผ่านมา นี่ก็เป็นเหรียญที่ผมใช้นะ ที่จริงอ่ะเปลี่ยนเป็นคอร์ซอนก็ดีนะ คอร์ซอนคู่กับบัฟฟาโลก็ได้ ว่ามันจะได้แท็กของดอนคิโฮเต้ The Family อันนี้มันเป็นจิโทระมันไม่มี แต่ที่ดีๆก็ใส่เป็นจิโทระกับคอร์ซอนดีกว่านะ เพราะว่าฟิจิโทระก็มี defense ห้า คอร์ซอนก็มี defense ห้าแต่ไอตัวบัฟฟาโลมันมีแค่สาม แต่ผมใส่กับฟิจิโทระแล้วก็ไอ้นั่นอะ บัฟฟาโลแล้วมันป้องกันมันแปดพันไม่ใช่แปดพันอันนี้เก้าร้อยนะ ก็ตาแรก ก็ เจอฝั่งนู้นไคโดสองลูฟี่สอง แล้วมีอาคาด้วย อาคาตก meta ไปแล้วใช่ไหม มีแค่สามตัวเอง น้อยจริงๆ สมัยนั้น meta มันมีเจ็ดตัว อย่างน้อยมีสี่ตัวขึ้น โคตรเยอะ ในคิดคิดก็เหรียญแพงกว่าละ ฝั่งนู้นไอ้นี่แต้มน้อยแล้วเนี่ย แต้มแค่แสนหกเอง คนร้องไห้ไปก่อน คิดบอกแอคแท็ก ถ้าไหมเป็นสายโล่ต้องกันธงนี่ เป็นสายโล่ไม่กันธงเหรอ ก็ดึงธงแรงก็กันธง มือบอกให้ยามาตกกับไอ้นี่ไปกับนี่แหละ ไปบวก กับ ยามาโตะกับอาคา เหมือนยามาโตะกับอาคาโดนอะไรไม่รู้ ยีเลื่อนหรือครึ่งหลอดทุกคนไม่ใช่ทุกคน ยามาโตะกับอาคาเลยเลือดครึ่งหลอด แรงอยู่นะเมื่อกี้เบโรเบส เบโรเบสครั้งแรกของผม หลบได้หลบได้ แล้วก็ ที่หลบไม่ได้ก็ตายแล้ว มันอยู่นอกธงด้วย มันก็ defense ก็ไม่ค่อยมีนะไคโดมันมี defense เมื่อเติมธงนะ เติมธงเรื่อยๆก็จะได้ป้องกันเพิ่มขึ้น สมัยก่อนก็เล่นไม่ถึงแปดสิบอะ ประมาณเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสิบอะประมาณง่ายๆก็เล่นเติมเกรดไปเรื่อยๆเอา skill แต่แบบเล่นแนวแถวสองอะ แค่ defense เต็มแล้วก็คือได้เยอะเลย ใครโดนสองคนตีไม่เข้าอะเพื่อแปดสิบอะ มันโคตรโกงนั้นคือเหมือนมันแบบ ปรับคุณสมบัติโกงๆอะให้มันอยู่ในเวลหกสิบอะ ไม่ถึงแปดสิบอะเออง่ายๆเกมมันปรับแบบนั้นอะ อีกปัจจุบันอะ จะตายกับเลือด ลบชึบลบไม่พ้นอะเข้าสอง เบาจัดเลยแล้วพี่เขาสองพันสอง เนี่ยเข้าแล้วเนี่ยที่แปดไม่ใช่แปดแปด หนึ่งพัน แรง เวนแวร์ โง่มากเลย แรงดีจริงๆเขาจะรู้ไปก่อนนะว่าเป็นคนของ ให้เลือดด้วยกลับมาเป็นแปดพัน โอ้ตายไหมเนี่ย โอ้ดียังไม่ตาย เยอะเกือบตายโดนลูฟี่กับไคโดลุม โอ้ยเข้าแปด ก็ยังจะตีเนาะเข้าแปด ต่อยครั้งแรกไม่เป็นไรต่อยครั้งสองครั้งสุดท้าย แรงจัดจัด มารอไคโดแป๊บหนึ่ง ไปแล้วก็อยากได้โปรเกิดไว้ก็ง่ายๆนะ เข้าตัดต่อกดตรงที่รอโหลดไคโดออกได้แล้ว วิชาโหลด ไม่ไหว รวมแรงไปดีสามพันโคตรแรงเลย แรงตรงไหน สามพัน โอ้ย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  มีโอกาสแพ้เยอะนะเนี่ย ฝั่งนู้นแม่งคุมหมดเลย มีไข่โดด้วยไงฝั่งนู้นอ่ะโอ้โหแล้วแม่งเติมเกียร์จ้าอะไรแบบนี้ น่าจะแพ้แล้ว มีไฟนี้อีก เรียบร้อยแพ้แน่นอน ไม่มีไฟสองคนเลย กดกดไปขอโทษด้วย จับ แต่ผมก็เจ็ดพันนะไม่ได้น้อย ก็ค่อนข้างเยอะนะ เพราะเล่นเดียวโคตรแพ้ก็แพ้ไป แต่มันเจ็ดพันการทองคาดดี บายจังหวะนี้ก็ตาที่สอง ลูฟี่นั้นก็อยากได้นะแต่ไม่มี ก็ต้องรอนานๆมันเกิดลูฟี่อ่ะกว่าจะได้ซูมันอีกรอบหนึ่งอะ ก็นานอยู่ มันน่าจะเอามาให้ตอนแบบ สามปีอ่ะ ใกล้ๆสามปี แต่คือไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ ถ้ามันเอาสมมติตอนนั้นมีโรเจอร์มาให้สุ่มตอนก่อนสามปีหรือว่าโรเจอร์วอร์ดิ้ง ใครก็ไม่มีก็สุ่มไป อาคามาไอสองเต็มนี่ตก meta เลย เนี่ยลูฟี่ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเวลาเจอหนวดดำ เพราะหนวดดำมันตีผลปีศาจแรงไง และคือเป็น เห็นเขาบอกกันเป็นสายหมัดสีเขียวสายโลกสีเขียวอะไรแต่รู้ว่าเป็นสีเขียวอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ไม่รู้ข้อมูลมันถูกหรือเปล่าล่ะ อะไรก็บอกมันเป็นแบบนั้นอะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันถูกเปล่า แต่ลูฟี่เป็นสีฟ้าไงน่าจะเป็นสีเขียวละก็จะได้เอามันลงแบบโรเจอร์ โรเจอร์แพ้ท่าสีแดงมันก็เอาอาคางมาแก้ ไปวันนี้ตีโรเจอร์ไม่เข้าเลยอืมเรื่องอะไร ลูฟี่ไปทำให้มันมึนอะเวลาโรเจอร์มึนมันได้ ป้องกันเพิ่มเจ็ดสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด ไงป้องกันเพิ่มเจ็ดสิบทีเดียวตาย รู้เรื่องครับโรเจอร์บอกรู้เรื่อง ตีนขาก่อนตีพ่อ พ่อหนวด พ่อหนวดน้อยโอ้ค้างยามาตกกดกดทำไม เฮ้ยคือมันนี่ จะทักมานี่ ไปเอาค้างดีจัดเลย ไปทองบ้านนี้นิดหนึ่งเพราะฝั่งนู้นแม่ง ปล่อยไปแม่งหลบได้มัน บังเอิญคือ ปล่อย skill พร้อมลูฟี่ แล้วคือลูฟี่มันเรียกว่าอะไร มันปล่อย skill ตรงหน้าของโรเจอร์ปะโรเจอร์เห็นก็หลบได้แต่เราปล่อยข้างหลังที่จริงโรเจอร์น่าจะโดนแต่ คือเราปล่อยพร้อมลูฟี่ไงแล้วโรเจอร์มันหลบได้ก็เหมือนหลบได้สองอันนะ ฝั่งนู้นมีคนมาลอยธงเว้ยเฮ้ย ไปจังหวะนี้ก็ใส่ skill หนึ่งไป ตีอะไรลุงเลตีไม่เข้าเลยอะ ถือกับอิซาแกมันนี่ โอ้ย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 ตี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  แตกสักทีลุงเล ลุงเลเนี่ยโดนัทชอบตั้งแต่ หกสิบนะ rank เอ็ดเอ็ดแหละอืมคิดดูแล้วกันอ่ะ จนโดนัทเก็บเศษแล้วเอาไปยัดมันมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ จนมันแปดสิบอ่ะ รีบปล่อยไปก่อนนะเพราะว่า คิดถ้าไอโซเงียคิงไอสีเขียวๆเมื่อกี้มันมาถึงอ่ะ ติดมึน skill หายเลยนะ ไปใส่นี้ไปก่อนว่ามีคนยึดธงบนนะ โรเบเด้โรเจอร์ บุกแตกเรียบร้อย ยึดธงกันนะว่าสี่สิบวิแล้วอีกไม่นานก็จะจบเกมแล้ว อันนี้ก็ยึดธงไปก่อนนะโรเจอร์แตกอาคาค่าไม่ห้าแล้ว อาคาสแต็กน่าจะครบร้อยแล้วนะตอนนี้ คือแรงแล้วอะ โอ้ย เราก็โดนโรเจอร์เบาแล้วเนี่ย buff อันนี้หายไปเลยสิบวิมั้ง สิบวิหรือสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะมันมีของโรเจอร์อะ ที่เวลาปาดแล้วก็พลังป้องกันจะลดอะ คือโรเจอร์เป็นตัวที่แก้ไขตัวดีมาก ผมมีเซตเหรียญเซตหนึ่งมาแนะนำ คือเซตเหรียญที่โรเจอร์ใส่ผมก็ใส่แบบนี้นะไม่ดีป่ะนะ พี่มารีนเอาไว้ cooldown skill หนึ่งเพื่อปาด ให้ defense ลดเมื่อกี้อ่า ที่ก็ดูไปแล้วนะเมื่อกี้ คือจากไคโดสองขีดเหลือหนึ่งขีดอ่าก็รู้แล้วนะแล้วก็ ผมก็ใส่เหรียญของลูฟี่เดโรซ่า ลูฟี่รอหรือว่าลูฟี่บอลแมนก็ได้นะแล้วแต่ ผมก็ใส่ลูฟี่รอเพราะมันมีลูฟี่รอลูฟี่บอลแมนไม่มี แล้วก็ใส่อีกเหรียญนึงเป็นเหรียญลูฟี่ตาโร่ ลูฟี่ตาโร่มันตีสายโล่แรงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต่างอะไรกันมากหรอกแต่มันตีเฉพาะสายโล่แรง พวกตัวเจาะเกาะทั้งหลาย ลูฟี่ ก็มีตัวหลิกก็ไม่รู้เยอะนะผมก็จำไม่ได้ ก็มันมีก็เยอะอยู่อะแต่ก็จำชื่อไม่ได้ตัวใหม่ก็น่าจะมีอยู่บ้างแหละ ไป วันนี้ชื่อแตกต่างเหลือเกิน มีคนอาหรับด้วยนี่ ไปก็ตกใจไป เป็นโดนัทหรือเปล่า เพราะโดนัทชอบกดตกใจ มีท่องไปแย่งกินยินได้โคตรดวงดี ก็ไม่ดีหรอกมั้งเพราะไข่โดนมันดอทไกล เหมือนฝั่งนู้นว่ะลงเรลี่โดนปาดไปหมื่นกว่า ลงเรลี่ถอยเลย โดนโรเจอร์ไล่ เบโรเบสเชื่อมต่อไม่เสถียร เกมดีเกมดีคุณภาพ ไป ใส่นี่ไปก่อน ลุงเรลี่ทำให้เราไม่โดนนะเพราะลุงเรลี่ไอ้นั่นอะไอ้ skill หนึ่งอะที่ไม่กระเด็นอะ แล้วไม่ไปโดนโรเจอร์กระเด็นไงถ้า skill ก็เสียเลยไร้ประโยชน์ ลุงเรลี่ขัด skill ไม่น่าช่วยมันเลยมันก็ตายแล้วเนี่ย stack เอาเรื่องว่ะ นี่ก็เซตเมื่อกี้ก็ดีนะที่โรเจอร์เขาใส่ โรเจอร์เขาใส่ค่าได้ของแชงค์แล้วก็ใส่เหรียญลูฟี่ ลูฟี่อะไรนะเดโรซ่าสองคนอะ สองตัวสองตัวไม่ใช่สองคนคนเดียวกัน โอ้ยโดนปาดแรงเหลือเกิน บอกนะโรเจอร์มันแรง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอเหรียญที่ผมใส่บอกไปเมื่อกี้ถ้าทำตามข้อได้ประมาณ มี stack หนึ่งตัวนะตีสายโล่แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย คือแบบแรงมากอะแต่ต้องมี stack หนึ่งตัวก่อนนะ ถึงจะแรงที่ผมบอก สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามหมื่นแต่ใครโดนไม่ตายง่ายๆเราไม่มีการตาย ถ้าก็ตายหมดก็ ประกันชีวิตหมดก็เรียบร้อยแล้วติดโควิดไม่ติดโควิดตาย ก็มีประกันที่ผมลงมาคือ เห็นเกตธงมันน้อยนะเมื่อกี้เหมือนมีคนจะมาแล้วโดนเรลลี่นี่เอง ไป ใส่ skill ได้ไปไม่รู้จะใส่ทำไมเนาะเพราะไม่มีใครอยู่ตรงบ้าน ฝั่งลุงฝั่งลุงเรลลี่เอาเรื่องว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบได้อีกดีเหลือเกิน แม่นนั่นนี่เราดอด มาอยู่ เอ็น พี ว่ะ ส่วนแบบแอตตอยนะแอตตอยเห็นใครเล่นเก่งชวนหมดแล้ว แอตตอยอยู่ในกลุ่ม N ในแชท เอ็น พี ถูกป่ะ และเป็นคนหนึ่ง เอ็น พี อะไรก็จำชื่อไม่ได้พี่เหมียวอะไรนี่แหละแต่ไม่ใช่ โอ พี เหมียวนะที่อยู่อันนั้นอะโรพีอะ ผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะ เขาเล่นโอเด้งยึดไปเก้าธง อันนี้บอกแอตตาบอกยึดไปเก้าเลยเหรอมาอยู่ โอ พี ไหม เดี๋ยวนะกดอะไรความรู้สึกโกรธเลยนะ เหมือนเป็นการแยกตัว คนนี้เขาเล่นโรเจอร์กับโอเด้งเก่ง เพราะที่ผมบอกมาเมื่อกี้ที่แอตตออยากได้ ฝั่งแอตตอ ตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยไปนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะก็นี่เป็นตาสุดท้ายแล้วนะก็ ขอบคุณนะที่รับชมคลิปจนจบ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ギアセカンド。